อันนี้แม่อ่อนตะล่อนทุ่งจ้า มื้อนี้มาตะล่อนทุ่งจ้า มาตะล่อนทุ่ง อันนี้ก็แม่บัว แม่บัว แม่บัว อันนี้ก็แม่แดงจ้า แม่แดง แม่แดงเพิ่นกำลังไลฟ์สด
สวัสดีจ้า มากินข้าวท่งนำแม่แดงเด้อจ้า มื้อนี้
แม่บัวก็มา
เพิ่นเด้อพุ่น เพิ่นอัน
กลางทุ่งนา
เพิ่นตำบักหุ่งมาส่งอันหมู่อันมาสิดเบ็ดแม่จ้า <laughs> ดีดีพุ่นน่ะ เบิ่งแน่พุ่น
เพิ่นมาสิดเบ็ดแล้ว
เบิ่งเด้อพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เพิ่นเอามาส่ง
ตำมะละกอมาสู่
ให้เบิ่งแนวกิน
เอาแกะแม่ละ
ของกินเยอะ
แกะแม่ แกะ แกะ แกะตำบักหุ่ง
กินข้าวท่งนำกัน
อันว่านี่แต่ขนมเส้นเฮาเฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิได้กิน
ใส่นี่เลื่อนมาเนี่ย
กินก่อน ใส่นั่น เอาใส่นั่น
โอ้ย บ่ล่ะ ใส่ถ้วยนั่น
นี่แม่ นี่แม่ส้มตำ
นั่นล่ะ ใส่ถ้วย
เออ เฮ็ดใส่ถุง
เฮ็ดใส่ถุง
เออ นั่น เฮ็ดใส่ถุง
โอ้ยเนาะ เอาคือจั่งสิตะอยากหัวแท้
โอ้ นี่ล่ะกินข้าวท่งแนวมันแซ่บเลยเนี่ย
เอา
เอาใบตอง
ใส่นี่เลย
ใส่ เอาใส่ก็ใส่ อ่ะ
แม่นั่นบ่ขาดไฟอันละ
โอ้ ขาด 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 ขาด
แม่คนมักเลาะค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อู้ย ตำบักหุ่งค่ะ ตำบักหุ่ง
คือเป็นจังซี่
เสียงคือดังแฮงแท้
มันเป็นคลิปช็อต
มาเด้อจ้ะเด้อ มากินนำกัน
มันเป็น
เดี๋ยวซิมมันก่อน เป็นจังได
แซ่บบ่น้องนี่ตามน้องบ่ได้ตามนี่มื้อนี้
ชิมดูก่อน
นี่มื้อคืนนี่ เอาให้เบิ่งกำลังสิ
ชิมตำบักหุ่ง
บักปิ้งไปน้ำอีกแล้ว
แซ่บอยู่
โอ้ย เจ้าก็มาหลายอุบาทว์เนาะ
ขนมจีนมา
โอ้ย อยู่หลายคนเนาะ
มันน่ะขนมจีนพี่น้อง
ไล่ใส่คนเบิดตุเตียมีแต่คนเฮา
หรือว่าผู้ให้ ผู้ให้ก็เบิ่งตามผู้ให้
อย่าถ่ายเอาข่อยเด้อ
บ่ถ่ายจังได๋ เจ้าเห็นบ่พุ่น
ข่อยสวย
กะยา
กะสร้างกะยากะตาม
ข่อยก็สิไลฟ์สด
สวัสดีค่ะทุกท่านทุกคนนะคะ
มันก็ได้ 2 นาที
สวยแบบบ้านๆ เฮานี่ล่ะ
โอ้ย ตำบักหุ่งแหม พอละ อย่าเทหลายๆ มันกินบ่เบิดดอก
ปิดเสียงบ่ ปิดเสียงบ่
ปิดเลย
บ่ นี่ของข่อยปิดบ่
เอาเอาให้
บ่ปิดดอก
ข้างหลังเนี่ย เอาใส่ เอาวาง วาง วางข้างหลัง วาง เอานี่ นี่ นี่ เอานี่ไปวาง
เปิดเลยบ่
เอาไปวางขนมเส้นนำ
อะไรนะ แปลว่าจังได๋ เอาถุงยางดีกว่า
เอาถุงยางห้องแหม ให้ปูนำแหม
เออ แม่น แม่น เอาให้ปูนำ มันสิได้หากิน
ก็ว่าซั่นแน่ก็ว่า
เอาห้อง เอาห้อง ยุ้มไปใส่ เออ
เปิดบ่เสียงนี่ เขาจะได้เปิดเสียง เปิดเลยบ่
เออ
โอเค
เฮากินยามใดเฮาก็ให้เพิ่นกินนำโลด เฮาสิได้มันๆ จักหน่อย กินข้าวอิ่ม
กินข้าวกับส้มตำนะ
ปาด เผ็ดบักคัก เอ้ย
ปูกินน้ำกินน้ำ
น้องนี่ตัวเป็นผู้ตำ
มาขอถ้วยกินแต่ขนมเส้นนะ
ลูกหลานมาหาปลากับมันหนาวจ้ะ
เอ้ย กินเดี๋ยวกินก่อนเด้อ ขนมเส้น
เดี๋ยว
เอาเลย เอาเลย อ่ะ หนูเอาไหมลูก
เออ
ก็จะไหว้ปู่
เอาแกะบัดนี้แม่อ่อน แกะน้ำยา
เอาให้ปู่กินด้วย
เออ ใช่ จะได้หากินมันๆ
กินข้าวนำกันเด้อจ้า กินข้าวท่ง
เออ
โอ้
พุ้นน่ะ
เป็นตาแซ่บ ยายมักเลาะกินเป็นตาแซ่บ ตาแซ่บค่ำ
กำลังหิวพอดีพุ้นน่ะ ขนมเส้น ขนมเส้นตำบักหุ่งพุ้นน่ะ ไปแล้วพี่น้อง
กันหลายคนเด้อพี่น้อง
น้ำยาขนมจีนก็เป็นตาแซ่บ
มาเด้อ มีผู้เข้ามาไป มีผู้เข้ามาไป
ย่างย่างย่าง เขาบ่ให้จักคนแน่
แม่แดง แม่แดง
เอา จะเอาไปใส่
สวัสดีค่ะ
ใครเข้ามา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่นี่ค่ะ
คืออันนั้นดีแท้ แจ้งดีแท้ มันก็ได้ 3 นาทีหนึ่ง
ก็จะใส่ถุงก่อนเด้อ
เอาพร้อมกันต้องข่อยก็ 3 นาทีเลย
ก็จะเฮ็ดใส่
เอาถุง เอาช้อนมาอยู่ดิ
เออ ก็นี่ไง ช้อนก็ได้
นี่ช้อนหลายคำทีเดี
ก็จะใส่ถุงยา
แต่ว่าขนมจีนแซ่บ
แม่นนี่มันเหนียวดีพร้อม
มาบ้านแม่บัวหาถ้วยบ่เห็นเลยมาสองอัน
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง อันนี้คือส้มตำ
คนบ่อยู่แล้วเสียงเสียงเสียงซ้ำ
โอ้
เลยแซ่เบิดนั่นแล้วบ่ล้าง
คนบ่ได้อยู่บ้านเนาะ คนบ่ได้อยู่นาเนาะ คนอยู่บ้าน
อยู่บ้าน เอาใส่ถุง เอาใส่ถุงที่ก็
เป็นตาเผ็ดแท้
แซ่บพี่น้องแซ่บ
ส้มตำมากิน
ป๊าด กล้องเพิ่นคือแจ้งดีแต่ว่าของใหม่เนาะ
ของข่อยแจ้ง
อยากได้ใหม่ก็ซื้อเอา
บ่
ไหลติ๊กเลย
เอาละ เอาบ่ เอายาบ่ เอา
แซ่บแต่ว่า
ยา
ตาคือบ่มากินน้ำ จ้า
จ่งไว้ให้ตาจักห่อ เราบ่ทันมา
โอ้ย แม่นบ่จ่งไผก็สิกินเบิดเนาะแม่เอ้ย แต่สองอันก็กินเบิดเท่านี้ เอามาพี่ลึกพี่โล
จักละหาเทื่อข่อยโดนๆมาพ้อข่อยสิกินคำ
ดึกข้ามห้วยไปทางพุ้นให้หมู่เพิ่นกินนำแหน่
แซ่บนำกันพี่น้อง
แซ่บๆ กินข้าวท่งมาเด้อจ้าเด้อ
เอาขนมจีน ขนมจีนมาใส่นี่
อันแม่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเฮ็ดขนมจีนไป บัดนี้อันลันดอนเราก็เฮ็ดพวกน้ำโค้กน้ำหยังไปแจก
น้ำยาแซ่บอยู่
แม่น บัดนี้อันของหมู่น้องนี่ก็เฮ็ด
อันนี้ก็แซ่บ
มึงอย่าหลุดลงใส่อันถ้วยขนมเส้นเด้อนี่
อันนี้ก็แซ่บคือกัน
แซ่บปะ
นี่กินกับขนมจีน
เอา
แซ่บเหมือนกัน
แซ่บ กะละมังใหญ่ๆจังซี่แหม เอาบักหุ่งไป บัดนี้มุกไม่ออก เหลือแต่ว่าเครื่องกะละมังตำบ่เบิด ก็ว่าเพิ่นพากันกลับบ้าน
แต่กี้แม่นตุข่อยกับยายตุ
บ่
ตำบักหุ่งไปจี้โรงทาน
เครื่องกาแฟเนาะ
ตะกี้
มาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง
ยามนั้นก็เฮ็ดอัน
มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
เฮ็ดอันข้าวมันไก่
เอิ้นพี่น้องมากินข้าวนำกัน
คอมเมนต์ข่อยบ่หลายอีก
เฮ็ดคักแล้ว
พี่น้องมาไปน้องแดง
บ่
แซ่บแซ่บ
ของใหญ่พี่น้องก็บ่คันมาจักคน
บ๊ายบาย อู้ แจ้งดีแท้ว่ากล้องเรา
แจ้งดีแท้ว่า
แจ้งดีดี
ปานกลางเว็น เบิ่งแน่นี่
อันนี้ก็ย่องแน่นี่ ย่างบ่นี่
แจ้ง
เอ้า อันนั้นก็มีบ่
แม่น
อันนั้นเพิ่น อันนั้นเพิ่นเอาอันคลิปยาว
มากินข้าวให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง แซ่บ ใส่ถุงยางก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง
เสียงกุ๊บกับกุ๊บกับ เปิดฝาติกข่อยว่าป้ายายอ่อนบ่แม่นเครื่องกระติกแล้วบ่วะ
อันนั้นก็
ปลาน้อยแต่ครบๆ อยู่
มันมื้อนี้บ่ค่อยปานใดว่ามันหลุด
ไปใส่เบิดเนาะพี่น้อง เห็นบ่เนาะ
มา ห่วยที่ไรฝนก็มาทุกที
ไรบ้านเก่า
อันนั้นก็คลิปยาวแม่นบ่
แม่น ลงคลิปยาว
ท่านไหนมีอยู่พี่น้องมา ท่านไหนมีอยู่
บ่ไล่ดอก ไล่บ่ใครมีคนเข้ามาก็อย่างเนี้ย อร่อยไหม
แซ่บ
อร่อยไหมน้องปาล์ม
น้ำยา
ตำบักหุ่งก็แซ่บ
เอาร้านนี้สมกินน่ะ
ตำบักหุ่งก็แซ่บ กินอยู่ห้องกินกับหยังก็แซ่บพี่น้อง
ตำบักหุ่งแซ่บ
แซ่บ
ขนมจีนก็แซ่บ
โอ้ย ขอบคุณเด้อที่คิดฮอดกัน
นั่นเนี่ย
คิดฮอดแล้วเนาะ จังได๋สิบ่คิดฮอด ไปเฮ็ดให้
โอ้ ปลากันหาแนวมาสู่กันกินพี่น้องเอ้ย มันดีหลาย
คิดฮอดแล้วเนาะ พอดีเดี๋ยวเห็นตุ๊เตี้ย ตุ๊เตี้ย ตุ๊เตี้ยจะไปโทงมานี่ ไป ไป โอ้ย เดี๋ยว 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 ก็แจ้งขนมเส้นก่อนนี่ เอาขนมเส้นแล้ว เดี๋ยว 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 ไปตำบักหุ่งก่อน
มา พ่อใหญ่มา
มาเด้อ มาเด้อ
แซ่บแซ่บ แม่นแม่นอยู่หั่นล่ะ
เด้อพี่เด้อ พี่เด้อ เบิ่งคำขนมเส้นเด้อพี่เด้อ
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง ตากว้างๆ นี่มันน่ะ เฮ็ดคำนี้
ตาเรียกกันบ่
ตาเรียกบ่
ตาเรียก ตาเรียกไปกินอันแหนมเนือง แหนมเนืองมันใส่ผักหลายอย่าง
เอามา
คำตาเรียก
โค้งไปทางคุณมานั่งข้างแม่อ่อนนี่
อิ่มแล้ว
เอ้า
เอาเบ็ดมาข่อยใหญ่
เจ้าบ่ได้ข้าวต้มมากินติพ่อใหญ่
บ่
ข้าวต้มบ่มี
บ่มีดอกข้าวต้ม
เพราะหยังคนขี้คร้านห่อเดี๋ยวนี้ <laughs> แต่ข่อยยังบ่เห็น
บ้านน้องนิดกับน้องทิพย์เพิ่นพากันเฮ็ดอยู่เด้
ใหญ่ เอาอันนี้ไม่ข่อยแม่
ได้
เบ็ด เบ็ดแม่
เบ็ดมาเอา ย่างมาเอา
ทางใด
เบ็ด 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 โอ้ ไปทางใดก็ไปโลด
เอาตาจะไปพุ่น
แต่อย่าล้ม
คนแบบบุญกฐินเบิดน้องแดง
หมดแล้ว โอ้ ดีดีไหม
เอานี่ก็ได้ตา เอา อย่าบังอันนั้นเพิ่นเด้อ ไปสวดเด้อ เนี่ย
โอ้ เมียผู้ใหญ่บ้านคือเฮ็ดน้ำยาแซ่บแท้วะ
เมียผู้ใหญ่บ้านเราเฮ็ดน้ำยาแซ่บๆ
เอาเนี่ยไปแบ่งให้เพิ่นทั้งห้อง
เมียผู้ใหญ่บ้านไม่เฮ็ดน้ำยาแซ่บ
อีนกเรามา
มันสิเหี่ยลูก
เหี่ยเลย
เอาปิดแล้วก็เอามาเนี่ยเป็นหยังบ่ได้ตรวจมือ
ปิ้งปิ้งปิ้ง
จะบ่มีจักตาเด้อ่ะ
บ่มีอย่าไล่เถอะพี่นาง
เนาะ
ปิดโลด
เอาบ่ เอาบ่
บ่มีจักตาอีหลีเด้อเบิ่ง
บ่มี ของน้องก็บ่มีคือกัน
คลิปนี้ก็ขอจบลงแค่นี้นะคะ ขอจบลงแค่นี้นะคะ มากินข้าวอยู่ข้างห้วยเด้อพี่น้อง เพิ่นเอาตำบักหุ่ง เอาขนมเส้นออกมา จ้า คุณห้วย ห้วย อันนี้พ่อใหญ่เราไปซีดเบ็ดนี่ เรากำลังเตรียมของ
เห็นบ่ แซดหนึ่ง โอ้ เขามาแซดคนหนึ่งแล้ว เสียดายอีหลีอ่ะ ก็มีดวงตาจักสิไล่ไปเฮ็ดหยังดอกเนาะ
แค่นี้ก่อนเด้อจ้า คลิปนี้ก็จบแค่นี้ละค่ะ ใครเข้ามาก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ เด้อ หากใครเข้ามาดูคลิป เฮงๆ ปังๆ จ้า
มันบ่มีดวงตา